CZ News สถานีข่าวของคนท้องถิ่น
สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยกับผมบกสุริยาทีวีดาวเทียม 43 CZ Vision ข่าวไทยร้อยออนไลน์นำสมัย ในประเด็นข่าวต่างๆ มาให้รับชมเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวพร้อมๆกันเลยครับ
จันทบุรี รองผบช.ภูธรภาค 2 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม พร้อมติดตามความคืบหน้า โครงการ Smart Safety Zone 4.0 วันนี้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรีพลตำรวจตรีเฉลิมพล จินตรัตน์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 เดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมข้าราชการตำรวจ พร้อมติดตามความคืบหน้า โครงการ Smart Safety Zone 4.0 โดยมีทางพลตำรวจตรีนราเดชกลมทุกสิ่ง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยคุณณัฐวุฒิสุขเกษม หรือคุณมีนาและข้าราชการตำรวจให้การต้อนรับ จากนั้นได้เข้าห้องประชุมเพื่อติดตาม รับฟังความคืบหน้าโครงการ Smart Safety Zone ซึ่งเป็นนโยบายของทางพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบ.ตร.ซึ่งเป็นโครงการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือสตช.ขับเคลื่อนตามยุทธศาสตร์ชาติ ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ในการเพิ่มประสิทธิภาพ ป้องกันอาชญากรรมเชิงรุกนำการปราบปราม คือ 1. สำรวจกล้อง CCTV ในพื้นที่ ปรับมุมกล้องและบูรณาการการใช้งานกล้อง ร่วมกันพร้อมติดตั้งเพิ่มเติม 2. นำนวัตกรรมสมัยใหม่มาใช้เพื่อประสิทธิภาพในการป้องกันอาชญากรรม เช่น มีการติดกล้อง AI ตรวจจับใบหน้า และกล้อง AI ตรวจจับป้ายทะเบียนรถยนต์เป็นต้น 3. ติดตั้งเสาสัญญาณ SOS เพื่อประชาชนสามารถแจ้งเหตุด่วนได้ทันที 4. จัดทำห้องปฏิบัติการ CCOC โดยเชื่อมสัญญาณจากกล้องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หน่วยงานราชการ และเอกชนมายังห้องปฏิบัติการ และนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาใช้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์เพื่อคอยควบคุมสั่งการได้ตลอด 24 ชั่วโมง 5. ใช้แอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อความรวดเร็วในการสื่อสาร 6. ร่วมกับหน่วยงานในท้องที่ ปรับภูมิทัศน์ของพื้นที่เสี่ยงให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย เช่น ตัดแต่งต้นไม้กิ่งไม้ในพื้นที่รกร้าง ขีดสีตีเส้นทำความสะอาดพื้นที่ 7. บูรณาการร่วมกับภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน เพื่อสร้างกลไกการมีส่วนร่วมในการช่วยกันป้องกันอาชญากรรม โดยทางสถานีตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ได้ร่วมบูรณาการจากทุกภาคส่วน ช่วยกันสร้างมิติใหม่แห่งความปลอดภัย เปลี่ยนที่เปลี่ยวให้เป็นที่ปลอดภัย อาชญากรรม ตามแนวทาง Smart Safety Zone 4.0 เพื่อสร้างความเชื่อมั่น สร้างความอุ่นใจให้กับประชาชน โดยได้กำหนดพื้นที่บริเวณถนนสายริมน้ำ อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี เป็น Safety Zone พื้นที่แรก ผู้ว่าระยองยันชาวเกาะเสม็ดฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 ครบ 100% และมีมาตรการป้องกันพร้อมรับนักท่องเที่ยว 1 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2564 นายชนะเอี่ยมแสง ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ได้เปิดเผยถึงกรณีรัฐบาลได้ผ่อนคลายมาตรการต่างๆ รวมถึงการเปิดประเทศเพื่อรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ว่ารัฐบาลได้เปลี่ยนจากนโยบายการอยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ โดยการผ่อนคลายมาตรการควบคุมโรค เพื่อให้เศรษฐกิจขับเคลื่อนเดินหน้าไปได้ ให้พี่น้องประชาชนกลับมาทำมาหากิน ประกอบอาชีพได้ใกล้ปกติมากที่สุด ในส่วนของจังหวัดระยองเป็น1ใน 17 จังหวัดพื้นที่สีฟ้า เริ่มนำร่องให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เข้ามาเที่ยวได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ จังหวัดระยองมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีของนักท่องเที่ยว คือเกาะเสม็ดซึ่งเป็นจุดรับนักท่องเที่ยวแบบแซนด์บ็อกซ์โดยจังหวัดได้มีมาตรการในการป้องกันตามกระทรวงสาธารณสุข เตรียมพร้อมรองรับแล้วขณะเดียวกันประชาชนชาวเกาะเสม็ดก็ได้มีการฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 ครบ 100% แล้ว ส่วนประชาชนชาวตำบลเพ อำเภอเมืองจังหวัดระยอง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นท่าเทียบเรือข้ามฟากไปยังเกาะเสม็ด ขณะนี้ฉีดวัคซีนไปแล้วไม่น้อยกว่า70%ซึ่งได้มีการป้องกันเต็มที่ อย่างไรก็ตามเพื่อป้องกันตนเองให้รอดพ้นจากโรคโควิด -19 จากการที่รัฐบาลเปิดประเทศครั้งนี้ก็ขอให้ทุกคนมีวินัยดูแลตนเองตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะการเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย และหมั่นล้างมือบ่อยๆ เพื่อลดโอกาสการติดเชื้อให้ได้มากที่สุด ควบคู่กับการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันความรุนแรงของโรคหากเกิดการติดเชื้อ
เราก็มีมาตรการในการป้องกันตามที่สาธารณสุขเขา ให้เราทำทุกอย่างนะครับ เราฉีดวัคซีนครบ 100% แล้วทั้งเกาะนะครับ ที่เพที่เป็น ที่ลง ท่าข้ามเรือไปเราก็ฉีดไปแล้ว 60-70% นะครับ เราก็พยายามป้องกันเต็มที่ แต่ทุกคนต้องช่วยกันป้องกันตัวเองด้วยครับ
สระแก้ว เตรียมเปิดเรียนออนไซต์ 8 พฤศจิกายนนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วให้หน่วยงานเร่งประเมินการเตรียมความพร้อมการเปิดเรียนในรูปแบบออนไซต์เต็มรูปแบบในวันที่ 8 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ โดยจะเรียกประชุมทุกภาคส่วน เพื่อประเมินความพร้อมในวันที่ 3 พฤศจิกายนอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่ภาพรวมของการฉีดวัคซีนให้เด็กนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกระดับ พบว่ายังติดปัญหาอีกเพียบ บางส่วนโดยเฉพาะความไม่มั่นใจของผู้ปกครอง ในการยินยอมให้บุตรหลานเข้าฉีดวัคซีนไฟเซอร์ หลังรัฐบาลประกาศเปิดประเทศในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นี้ โดยมีการผ่อนคลายในหลาย ๆ มาตรการ เพื่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในประเทศให้เดินหน้าต่อไปได้ โดยเฉพาะมาตรการเปิดภาคเรียนที่ 2 ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ จังหวัดสระแก้วยังถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มจังหวัดสีแดง พื้นที่ควบคุมสูงสุด 38 จังหวัด ซึ่งตามข้อกำหนดในมาตรา 9 พรก.ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 ฉบับที่ 34 ระบุให้ครูและบุคลากรต้องได้รับวัคซีนครบ 2 เข็ม ตั้งแต่85%ขึ้นไป ความชัดเจนในเรื่องนี้ นางสาวกมลวรรณ กลั่นเกลี้ยง รักษาราชการแทนศึกษาธิการจังหวัดสระแก้วยอมรับว่า โรงเรียนทุกสังกัดทั้งจังหวัดมีมากกว่า 510 แห่ง ขณะนี้คณะทำงานในระดับอำเภอทั้ง 9 อำเภอกำลังเร่งลงพื้นที่ประเมินความพร้อมของสถานศึกษาในสังกัด ตามมาตรการที่กระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงสาธารณสุขกำหนด ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 โดยเฉพาะความกังวลในโรงเรียนเด็กเล็ก หรือระดับชั้นประถมศึกษา หากครูผู้ปกครอง หรือคนในชุมชนได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้ว นักเรียนเด็กเล็กที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ก็สามารถไปเรียนในแบบออนไซต์ได้ ส่วนจำนวนนักเรียนอายุ 12-18 ปีในจังหวัดสระแก้ว ที่จะสามารถฉีดวัคซีนได้มีมากกว่า 40,000 คน แจ้งความประสงค์จะฉีดวัคซีนประมาณ 36,000 คน ที่เหลืออีกประมาณ 4,000 คน เป็นเรื่องของความไม่พร้อมในตัวเด็ก และความไม่มั่นใจของผู้ปกครองเด็ก ขณะที่โรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.ทั้ง2เขต แจ้งความพร้อมของโรงเรียนที่จะเปิดเรียนในรูปแบบออนไซต์ในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 นี้ 211 แห่งจากทั้งหมด 263 แห่ง แต่ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับการประชุมในวันที่ 3 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ด้วย ที่มีนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นั่งหัวโต๊ะและจะเป็นคนกำหนดรูปแบบการเปิดเรียนของจังหวัดสระแก้ว ขณะที่นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเปิดเผยทางโทรศัพท์ว่า จังหวัดกำลังเร่งประเมินถึงความพร้อมในทุกๆด้าน คาดว่าจะเปิดเรียนในรูปแบบออนไซต์ได้ภายในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ เพราะจากรายงานในภาพรวมเบื้องต้น ครูและนักเรียน รวมไปถึงบุคลากรในโรงเรียนทุกระดับ ตั้งแต่ครูพี่เลี้ยง คนขับรถโรงเรียน ภารโรง หรือแม้แต่คนขายอาหารในโรงเรียน จะต้องได้รับวัคซีนครบตามข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุข ในส่วนของจังหวัดสระแก้วถึงแม้นักเรียนจะยังฉีดวัคซีนไม่ถึง85% แต่จากข้อมูลสาธารณสุขจังหวัดสระแก้วพบว่า ขณะนี้เด็กนักเรียนฉีดไฟเซอร์เข็มที่ 1 ไปแล้วถึง84%ส่วนเข็มที่ 2 ฉีดไปแล้ว64%ยังเหลือเด็กนักเรียนที่ต้องฉีดวัคซีนให้ครบทั้ง 2 เข็ม ยังมีอีก 7,728 คน นายกเมืองพัทยาเปิดเมืองพัทยากิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวที่จะมีขึ้นในช่วงการเปิดเมืองและความพร้อมของเมืองพัทยาในการต้อนรับนักท่องเที่ยว เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เวลา 11:30 น.นายสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยานายพัฒนาบุญสวัสดิ์นายบรรลือกุลวณิชนายมาโนชหนองใหญ่รองนายกเมืองพัทยาพร้อมด้วยนายวรพจน์พงพาลีผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยาคณะที่ปรึกษานายกเมืองพัทยาสมาคมชมรมหมอนวดผู้ประกอบการร่มเตียงชายหาดจอมเทียนร่วมในพิธีเปิดบริเวณชายหาดจอมเทียนนายสนธยาคุณปลื้มกล่าวเปิดเมืองและได้กล่าวว่าประเทศไทยจะเริ่มเปิดการต้อนรับการท่องเที่ยวเข้าประเทศของนักท่องเที่ยวโดยไม่ต้องกักตัวซึ่งมาจากประเทศที่กำหนดไว้ว่าเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำแต่เมื่อเดินทางเข้าประเทศไทยแล้วนักท่องเที่ยวทุกรายต้องแสดงตัวว่าปลอดเชื้อโควิด -19 โดยต้องมีหลักฐานผลการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วย RT-PCR ซึ่งทำการตรวจก่อนเดินทางจากประเทศต้นทางและจะมีการตรวจหาเชื้อโควิด -19 อีกครั้งเมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทย หลังจากนั้นจึงสามารถเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆได้อย่างอิสระซึ่งเบื้องต้นได้กำหนดรายชื่อประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำที่จะสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้ 45 ประเทศและ 1 เขตบริหารพิเศษกรณีนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ส่งผลดีอย่างมากต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวภายในประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองพัทยาซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักของประเทศหลังจากที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้การท่องเที่ยวของเมืองพัทยาซบเซาเป็นเวลานาน เมืองพัทยาเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่โดยเฉพาะเรื่องของการระดมการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้กับประชากรรวมไปถึงแรงงานไทยแรงงานต่างด้าวและชาวต่างชาติที่พำนักอยู่ในพื้นที่ซึ่งโดยค่าเฉลี่ยแล้วปัจจุบันสำหรับในพื้นที่เมืองพัทยามีการฉีดครบ 2 โดสครบไปแล้วจำนวน 70% ขณะนี้แหล่งท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งคือเกาะล้านก็มีการฉีดวัคซีนครบโดส 100% มั่นใจได้ว่าปัจจุบันมีภูมิคุ้มกันหมู่ รวมถึงการฉีดวัคซีนให้เด็กนักเรียนอีกกว่า 4,000 คน ที่ได้เริ่มดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนตุลาคมนี้ แต่ทุกอย่างก็ยังจะต้องมีมาตรการเข้มข้นในการเฝ้าระวัง และป้องกันอย่างจริงจัง แม้ว่าจะมีการเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ตาม นอกจากมาตรการดังกล่าวข้างต้นแล้ว ขณะนี้เมืองพัทยาได้เตรียมแผนงาน โครงการและงบประมาณ ในการจัดอีเวนต์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวหลังเปิดเมืองไปจนถึงสิ้นปีต่อเนื่องทุกสัปดาห์ เริ่มต้นตั้งแต่สัปดาห์แรกของเดือนพฤศจิกายน 2564 ได้แก่ งานพัทยามิวสิก งานลอยกระทง งานเทศกาลพลุเมืองพัทยา งานเดินกินถิ่นนาเกลือ งานเทศกาลพัทยา และสุดท้ายกับงานเทศกาลส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่อย่างงานพัทยาเขาดาวเป็นต้น ซึ่งจะดำเนินการเต็มรูปแบบตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด เพื่อลดความเสี่ยงของการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ซึ่งในปัจจุบันหลังมีกระแสข่าวออกไป พบว่าได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวชาวไทยเป็นอย่างดี และจะมีกิจกรรมที่สร้างแรงกระตุ้นให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้อีกด้วย
ช่อง 43 4Z New กลาง HD ช่อง 44 4Z New ใต้ HD ช่อง 45 4Z New อีสาน HD
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่อง 46 4Z New เหนือ HD วันนี้ท่านสามารถรับชมข่าวท้องถิ่น 4 ภาค และรายการดีๆเหล่านี้ ได้ผ่านทางจานส้ม CZ Vision เคเบิลดาวเทียม ระบบ KU Band ของดาวเทียมไทยคม สนใจสมัครเป็นสมาชิก CZ Vision เคเบิลดาวเทียม ได้ที่เคเบิลทีวีใกล้บ้านท่าน หรือโทร 02 245 9999
ทีวีดาวเทียม CZ Vision ข่าวไทยไลฟ์ออนไลน์ ข่าวนำสมัย จริงใจ ใกล้ชิด มิตรมวลชน